สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด ตัวการ์ตูนจากโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ คือฮูป้านะครับ ฮูป้าก็เราจะวาดแบบง่ายๆเนาะอันดับแรกนะครับวาดวงรี เหมือนเดิมนะครับบิดเบี้ยวยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดนะครับ ต่อมานะครับเรามาวาดหน้าตาให้ฮูป้ากันเลยอันดับแรกนะครับ อันนี้เป็น วงกลมที่หน้าผาก ต่อมาก็ คิ้วนะครับคิ้วของฮูป้าไม่ใช่แค่คิ้วนะครับเป็นตาไปเลยนะครับ ขีดลงมาแล้วก็ ข้างนี้เหมือนกันนะครับขีดลงมา แล้วก็ วาดเป็นครึ่งวงกลมนะครับเป็นลูกตา ตามด้วยปากนะครับปากก็เป็นครึ่งวงกลมเหมือนกระเป๋าโดเรมอน ที่ใต้ตาจะมี เป็นเหมือนเป็นหนกเป็นปัดแก้มสีชมพูนะครับ อันนี้ก็เป็นลายของผม คิดว่าฮูป้าจะได้ ที่มาของไอเดียมาจากเทพนาจานะครับ ปึ๊บ มีกระจุกผมบนหัวด้วย แล้วก็มีเป็นเขาออกไปนะครับ ป๊อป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  อีกข้างหนึ่งนะครับ ป๊อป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  ต่อมาก็ วาดแขนข้างนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ตัวเราหันไปด้านข้างนิดนึงนะครับ วาดแขนข้างนี้เราก็วาดเป็น สามเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มี เป็นแหลมๆขึ้นมานิดนึงแล้วก็ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นกำไลบานออกมาปึ๊บ แล้วก็เป็นมือ ทำเป็นกำปั้นนะครับ อาวุธของฮูป้านะครับเป็นห่วง น้องๆที่บอกว่าวาดวงกลมไม่ค่อยกลมเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆฝึกนะครับ เสร็จแล้วก็ ลำตัวนะครับ ลำตัวของฮูป้านะครับ เราก็จะวาดเป็น คล้ายๆสี่เหลี่ยมนะครับ ให้ปลายบานออกนิดนึง แล้วก็เป็นลายเหมือนรูปตัว V นะครับ จริงๆตรงไหล่มันจะมีแหลมๆเหมือนตรงนี้นะครับ แต่ว่า ถูกหัวบังอยู่ เสร็จแล้วก็ห่วงยางข้างเอว ฮูป้ากำลังจะไปเล่นน้ำนะครับ มีห่วงยางด้วย เสร็จแล้วฮูป้าไม่มีขานะครับ เป็นคล้ายๆพวกวิญญาณพวกผี ปุ๊บ แล้วก็แขนอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็วาดให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ มี ตรงแหลมๆด้วย กำไลนะครับ แล้วมือข้างนี้จะเห็นนิ้วโป้งนะครับ ถือห่วงเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง โอ้ยห่วงเบี้ยว เห็นไหมครับ พี่ยังวาดเบี้ยวเลย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ก็แค่นี้นะครับสำหรับฮูป้าแบบง่ายๆนะครับ น้องๆลอง หัดวาดตามดูนะครับ ถ้าจะเอาให้เหมือนเราอาจจะต้องมีการร่างดินสอต้องอะไรก่อนนะครับ อันนี้เป็นแบบว่า ให้ดูเส้นพื้นฐานง่ายๆนะครับ ในการวาดรูป สำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากให้น้องๆช่วย กดติดตามนะครับที่ช่องของเราหรือ ไปพูดคุยกันที่กลุ่มใน Facebook ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นและหัดวาดรูปตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ